จะเป็นราศีที่เนื้อหอมมากๆนะครับจะมีคนให้มาเลือกมีคนให้มาสนใจมีคนมาเสนอตัวนะครับภาษาอังกฤษบอกว่า love is not everything of life นะครับก็คือความรักมันไม่ใช่ทุกๆอย่าง เอ่อ work life love balance มากกว่า สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปคุณขอมา ก็คือมีทางเพื่อนๆนะครับแล้วก็พี่น้องที่ติดตามนะครับ YouTube Channel นะครับ Pacha Channel รวมถึงลูกเพจนะครับ Pacha Channel เนี่ยได้ขอมาว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวของราศีพิจิกก็ วันนี้แหละครับราศีพิจิกละ นะครับก่อนอื่นต้องต้องเรียนกับคนราศีพิจิกทั้งหมดนะครับว่าปีนี้เป็นปีที่ดีปีหนึ่งของชาวราศีพิจิก อันเนื่องมาจากว่าได้รับอานิสงส์นะครับจากราหูนะครับที่ย้ายเข้ามา สถิตณราศีพฤษภและเล็งกับราศีพิจิกไปพอดิบพอดี ทำให้ชาวราศีพิจิกนะครับได้มาตรฐานกีตะองค์เกณฑ์ ซึ่งเป็นมาตรฐานชั้นสูงมาตรฐานหนึ่งทางโหราศาสตร์ไทย นะครับดังโครงที่บอกไว้ว่ากีตะสัตตะต้องภูมิเมน อสุรินองค์เกณฑ์กล่าวไว้แม้นตัวชาติเวรอัปลักษณ์ก็ดีคุณก็แสดงให้ยศนั้นเสมอพงก็ตามโครงกรเลยนะครับว่าเมื่อไรก็ตามเนี่ยนะครับที่ดาวนะครับมามาโคจรให้มาตรฐานนะครับกีตะองค์เกณฑ์เนี่ยนะครับมันจะทำให้ชีวิตนะครับของชาวราศีพิจิกเนี่ยดีขึ้นนะครับก็คือไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่ว่า จากเดิมนะครับเคยที่เราแย่อยู่นะครับหรือว่าอย่างที่บอกแม้ตัวแม้ชาติตัวเวรอัปลักษณ์ก็ดีนะครับหมายว่าแม้แต่ ต่อให้เราเนี่ยนะครับอยู่ในฐานะที่แย่ก็จะพลิกฟื้นกลับมาเป็นดี นะครับสถานะที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นไปเราเริ่มจากเรื่องการเงินก่อนนะครับการเงินเนี่ยปีนี้เนี่ยชาวราศีพิจิกนะครับก็เป็นปีที่ที่ดีปีหนึ่งนะครับหลังจากยี่สิบเก้ามีนาคมเป็นต้นไปนะครับการเงินที่เคยตึงตัวนะครับเคยไม่คล่องฝืดเนี่ยจะขยับปลอดโปร่งราบรื่นขึ้น นะครับอะไรที่คิดว่าจะทำเงินแล้วมันยัง มันยังยืดเยื้อโปรเจกต์โครงการต่างๆมันยังไม่สำเร็จมันยังยืดเยื้อเนี่ยก็จะนะครับเกิดเป็นผลเป็นเป็นรายได้เป็นเงินเป็นทอง ในเข้ามาในช่วงนี้ นะครับขณะที่การงานเนี่ยนะครับก็เป็นปีที่ดีเป็นปีที่มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานของชาวราศีพิจิก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนราศีพิจิกที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกสิงหาคมถึงสิบห้ากันยายนนะครับ อ่ะไม่งงนะครับคืออย่างนี้อย่างที่ผมเรียนในหลายๆคลิปนะครับว่า ลัคนาราศีสถิตราศีหนึ่งกับวันเกิด คนละเรื่องกันนะครับถ้าถ้ายังไงเนี่ยสำหรับ ท่านที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ก็อาจจะถ้าถ้างงเนี่ยก็อาจจะไปย้อนดูในคลิปเก่าๆนะครับที่ที่ผมได้พูดถึงในเรื่องของว่าลัคนาราศีเกิดคืออะไรไว้นะครับจะได้เข้าใจกลับมาตรงนี้ครับคนที่ ชาวราศีพิจิก ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหก สิงหาคมถึงสิบห้ากันยายนนะครับถือว่าเป็น ราศีพิจิก และช่วงเวลาเกิดที่เด่นในเรื่องการงานมากๆนะครับใครที่ไม่ได้งานหางานอยู่ได้งานแน่นอนนะครับใครที่ทำงานอยู่แล้วนะครับลุ้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับมีโอกาสสูงครับรวมถึงคนที่อยากจะเปลี่ยนงานนะครับเปลี่ยนไปในสิ่งที่ดีขึ้นนะครับเรียกว่ามีโชคครบ ในเรื่องของ การงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับละตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมไปนะครับแล้วก็จะเด่นมากๆเนี่ยนะครับในช่วงไตรมาสที่สอง ของปีนี้ นะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพนะครับใครที่เคย ล้มหมอนนอนเสื่อนะครับเคยเข้าโรงพยาบาลนะครับในเมื่อช่วงปีสองปีที่แล้วนะครับปีนี้ไม่มีแล้วนะครับ ปีนี้เนี่ยสุขภาพจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรนะครับที่ที่มารบกวนทำให้เรารู้สึก เสียกำลังใจอ่อนแรงอ่อนเพลียนะครับปีนี้ไม่มีนะครับสุดท้ายก็เรื่องความรักนะครับอย่างที่ผมเคยดูในคลิปที่แล้วนะครับคือราศีพิจิกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสามราศีลูกรักกามเทพในในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้น จะเป็นราศีที่เนื้อหอมมากๆนะครับจะมีคนให้มาเลือกมีคนให้มาสนใจมีคนมาเสนอตัวนะครับแต่อยากจะเตือนไว้นิดหนึ่งนะครับว่าเนื่องจากว่าราหูเนี่ยเขาเป็นดาวที่ก่อให้เกิดความหลงไหลก่อให้เกิดแล้วมาอยู่ในราศี ของดาวศุกร์นะครับถ้าเป็นภาษาโหราศาสตร์คือคู่ลุ่มหลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักการอะไรพวกนี้เนี่ยอย่าถลำตัวอย่าถลำใจมากเกินไปอย่าไปทุ่มเทกับความรักมากจนเกินไป นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วปีนี้เรามีดวงที่ดีในเกือบๆทุกๆด้านนะครับอยากให้เรารู้จักว่าการทำยังไงให้มันเป็นลักษณะที่ว่าเป็น work life love balance มากกว่า นะครับภาษาอังกฤษบอกว่า love is not everything of life นะครับก็คือความรักมันไม่ใช่ทุกๆอย่าง โดยสรุปนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ดีมากสำหรับชาวราศีพิจิกเมื่อเทียบกับหลายปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งไม่ว่าจะมองทางด้านของการงานการเงินสุขภาพและความรักเนี่ยนะครับทุกอย่างค่อนข้างจะไปในทิศทางและแนวโน้มที่ดี ผมก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกคนนะครับโชคดีและเกิดสมดุลระหว่างความดีในทุกๆด้าน อย่างที่ใจหวังนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ